ไม่ต้องอะไรเลยพี่น้องต้องตัดกันมาหมด
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ ได้ มีการขุดร่องสวนหรือตามศัพท์ยุคใหม่ก็เป็นโคกหนองนานะครับ อันนี้อยู่ตำบลบ้านไร่นะครับอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะครับ ของ ร้านช่างตั้มกับร้าน เจตู่นะครับ อันนี้ก็มีการขุดนะครับ พื้นที่อยู่ตรงนี้ประมาณอยู่ประมาณ สามไร่คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ เป็นสวนอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสวนอยู่แล้วนะครับ ก็อยากจะได้ผลผลิตเพิ่มนะครับ ก็เลยต้อง ขุดโคกหนองนาเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เรียกใช้บริการทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ หรือบริษัทวิเชียรรถขุดนะครับ ก็เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สอง สี่ สองนะครับ อีกเบอร์นึงก็ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ การขุดยังไงนะครับ อันนี้ต้องการถนนอยู่ร่องอยู่ที่สองเมตรห้าสิบสูงหนึ่งเมตรนะครับ ความลึกของไส้ไก่อยู่ประมาณ เมตรห้าสิบถึงสองเมตรนะครับ คร่าวๆอยู่ประมาณสองเมตรถึงเมตรห้าสิบนะครับ ก็พื้นที่นี้เป็นพื้นที่อยู่นารุ่มนะครับ เป็นพื้นที่นานะครับ พื้นที่โฉนดนะครับ อันนี้เจ้าของที่ก็อยากได้ ปลูกสวนปลูกผลไม้ อาชีพหลักๆก็เป็น อู่ซ่อม รถแทรกเตอร์ทุกรุ่นนะครับ ท่านใดสนใจก็มาปากทางบ้านบุงศักดิ์นะครับ ของช่างตั้มนะครับ แล้วก็อาชีพร้านค้าขายของนะครับ ก็เป็นอาชีพที่ว่าเสริมรายได้ปลูกผลไม้ขายนะครับ ท่านใดสนใจก็มาตามที่ผมแจ้งเลยนะครับ เรียกใช้บริการทีมงานเสี่ยเชียรได้นะครับ ก็ช่องทางทาง YouTube แมคโครเสี่ยเชียร ทาง Facebook ทางไลน์ทางเบอร์โทรนะครับ ที่ผมแจ้งนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สาม ศูนย์ สี่ สอง สี่ สอง อีกเบอร์นึงก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สอง ห้า เจ็ด สี่ นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อ ทีมงานเสี่ยเชียรแม็คโครสุโขทัยนะครับ เบอร์ที่ผมแจ้งเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เพิ่งเริ่มได้ชั่วโมงหนึ่งครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้น้องเอ็มขับนะครับ เจ้าเบอร์สองนะครับ น้องเอ็มขับนะครับ ช่วยกด ไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ ช่องแมคโครเสี่ยเชียรนะครับ ขอบคุณนะครับ